คลิปนี้นะครับผมก็จะมาคราฟลูกดอกเรียกส้นตีนนะ ผมจะมาทดลองกับไอ้มิสเตอร์เล็กพวกนี้นะ เจ้าป่าของ ark ก็จะมาลองดูว่า มันจะได้ผลดีแค่ไหนไปเจอกัน สวัสดีครับผมชอบเล่นเกมนะครับ คือคลิปนี้ผมก็จะพาไป ไอ้ล่าหอยโบราณเนี่ย ผมจะเอาพิษมันไปทำ ลูกดอก ลูกดอกยาเมาอะ เหมือนแบบว่าเรายิงไปใน สัตว์ที่เราไม่ชอบขี้หน้าใช่ไหม ไอสัตว์บริเวณรอบข้างอะมันก็จะไปลุมกัด จนตุยนะ มันก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แหละแต่เผื่อมีคนอยากรู้ไงว่ามันคือลูกดอกอะไร แต่มันไม่ใช่ลูกดอกยาสลบนะ มันจะคล้ายๆลูกดอกพิษแมงกะพรุนแหละแต่มันไม่ใช่ยาสลบ มันเหมือนกับเป็นยาเรียกส้นตีนอะเอาง่ายๆเดี๋ยวผมหาไอ้หอยเวนนั่นก่อน ผมก็มาเจอน้องแล้ว ค่อนข้างที่จะหายากเลย คือหายากอยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้ให้แค่พิษนะครับคือน้องจะให้ ไข่มุกดำด้วย มันจะปล่อยสารเนี่ยไอสาร ที่ทำให้เราแบบ ระคายเคืองตา คือปลาที่เราขี่มันจะไม่ระคายเคืองนะมันจะระคายเคือง คนที่ ขี่มันขี่ปลาเนี่ย คือระคายเคืองเราแค่นั้นเนี่ย โอเค อันนี้ก็เก็บไปให้หมดเลยนะนี่ได้ไข่มุกดำด้วยนะไข่มุกขาวเนื้อ คือถ้าใครเจอน้องก็ตีมันได้นะจะได้ไข่มุกดำ แต่มันได้ไม่เยอะหรอกนี่ป่ะผมก็ได้มาเท่าไหร่ สิบเจ็ด ผมได้ไอ้ไอ้นี่ด้วยไง ไอ้คล้ายๆปูอ่ะ คือไอ้ตัวเนี้ยมันให้ไม่เยอะหรอกไอ้ตัวหอยเนี่ย ให้ไม่เยอะมันให้น้อยครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ต้องไปหาพิษต่อนะพิษแค่นี้ไม่น่าพอ ที่จริงมันก็พอแหละมันใช้ไม่กี่ดอกหรอกใช้ดอกสองดอกแค่นั้นแหละ แค่ทดลองให้ดูว่ามันเป็นยังไง โอเค นี่ก็แมงกะพรุนแมงกะพรุนก็เจอได้ทั่วไปนะ ก็จะเหลือไปแช่เย็นละพิษแมงกะพรุนอ่ะมัน เน่าได้ตลอดเวลา อืมของเยอะเอาเรื่องนะใต้ทะเลหาง่ายอยู่ หาง่ายโอ้โหเนื้อปลาเนื้อน่องโอ้โหเยอะแยะไปหมดโอเคเดี๋ยวตัดคลิปไป กลับมาที่บ้านนะ มาคาบลูกดอกเหมือนกัน ปืนก็ได้เวลสามห้านะ กระบอกเดียวที่ใช้ยิงพิษแมงกะพรุน ลูกดอกมันก็ได้เวลเก้าสิบ คาบก็เหมือนเดิมเลย แค่เปลี่ยนจากพิษแมงกะพรุนเป็นพิษไอ้หอยบ้านั่นน่ะแค่นั้นเอง ไม่ยากไม่ยาก แต่มันจะหายตัวหอยนั่นนั่นน่ะยาก โอเค ผมเอาปืนไว้ไหนวะ ลืมวะ ปืน เดี๋ยวไปหาปืนก่อน ผมลืมเว้ย คือกล้องผมเยอะวะ ในตัวยุงวะวะ ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่อยู่ไหนวะ อยู่ในนี้ปะไม่อยู่ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ อันนี้เนี่ย โอเค เจอละ อยู่ที่ในคลังแสงเรานี่เอง ก็เตรียมไปแค่นี้นะ เอาไปทดลองให้ดูว่ามันจะเรียกส้นตีนยังไงโอเคไปเจอกัน อันนี้ผมก็เจอ ไอ้เล็กนะ เดี๋ยวผมจะจับมันไปทดลองให้ดูแล้วกัน ไป เดี๋ยวหาฝูงสัตว์ดุร้ายหน่อยโอเคผมเจอฝูง เสือเขี้ยวดาบนะ เดี๋ยวดูให้ดีนะเสือเขี้ยวดาบก็จะไปลุมมันถ้าผมยิง ที่ไอ้เล็ก ยิงไม่โดนก่อนหนึ่งนัดเออโอเคว่า โดนลุมดิ <laughs> นี่เลยมันก็จะมีออร่าแบบนี้เลย ถ้าเรายิงไปโดนนะ เรียบร้อยโดนยำโดนยำว่ะ โดนยำเละ เรียบร้อย มองเทง เป็นไงเจอดิฝูงหมา เดี๋ยวผมหาทดลองอีกสัก ตัวสองตัวแล้วกัน ไป โอเคผมเจออีกตัวนึงแล้ว ลองของหน่อยสิ เจ้าป่าเหรอ เจ้าป่าโดนลุมก็ไม่ไหวเหมือนกัน นี่ โดนน้ำยา ปลุกความฮึกเหิม เป็นไงล่ะเรียบร้อย ที่จริงไอ้หมาพวกนี้มันก็ จะไม่กัดนะ โดนน้ำยานี้ไปมันก็ เรียกสัตว์บริเวณรอบข้างมากัดหมดเลยเห็นปะ นี่แมงป่องมาแล้ว แมงป่องยังกัดอะบอกเลย ที่จริงมันไม่กัดกันหรอกเห็นปะมาแล้วมาอีกตัวละ <laughs> เล็กเวลสูงนะเนี่ยแหล่อึดโอเคเพื่อนๆถ้าชอบก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ ฝากติดตามกันต่อไป ตอนนี้เล็กผมโดนลุมอยู่ โอ้เวลสูงเวลสูงโอเคไว้เจอกันเพื่อนๆจุ๊บ